สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า 7 วันก่อนแข่งเนี่ยผมเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่โค้ชครับแล้วก็ ที่ทำก็เป็นเฉพาะเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเตรียมตัวของตัวเองแล้วกันอาจจะผิดบ้างถูกบ้างหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนาะคือผมแค่ทำอย่างนี้คือชอบทำอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในวันนี้ก็จะพูดถึง3เรื่องนะครับ1ก็คือการซ้อมก่อน7วันนะครับแล้วก็ การกินผมกินอะไรบ้าง แล้วก็การเลือกรองเท้าในแต่ละสนามนะครับ มาเรื่องแรกเลยครับเดี๋ยวขอดูโพยก่อนนะ <laughs> เรื่องแรกเรื่องการซ้อมนะครับ7วันนี้ผมซ้อมอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหมครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปแข่งโพคาริ 10K ใช่ไหม มันก็ถือว่าเป็นการเตรียมไหมในส่วนตัวผมมองว่ามันเหมือนเป็น tempo เป็นกระตุ้นเนาะใน pace ที่ต่ำๆอ่ะซึ่งทำให้ผมมั่นใจนะครับวันอาทิตย์ใช่ไหมถือว่าเป็นวันแรกเนาะ ทำให้ผมมั่นใจแต่คราวเนี้ยถ้าเกิดวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาถ้าผมไม่ได้แข่งนะครับมันจะน่าจะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับ วิ่งยาวแต่เป็นวิ่งยาวที่ลดระยะลงมา คืออาจจะเหลือสัก12โลถึง15โลประมาณนี้แหละ ถ้าที่ผมเคยวิ่งมานะครับส่วนเพจที่ผมใช้วิ่ง 12-15 โลจะอยู่ประมาณ 405ถึง410นะครับนี่เป็นส่วนของวันอาทิตย์ใช่ไหม ต่อมานะครับ วันจันทร์วันจันทร์เป็นวันพักแล้วกัน อันนี้มันเป็นฟรีอาจจะมา jog สลายกรดหรือว่ามา relax recovery อะไรก็ว่าไปหรือจะพักเลยก็ได้แต่ ที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ผ่านมาผมพักเลยนะครับไม่ได้วิ่งเลยส่วนวันอังคารนะครับ กระตุ้นนิดนึงเป็น 12K นะครับ 405ถึง410เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ส่วนวันพุธนะครับ ก็จะเป็นแบบ jog recovery เหมือนกันครับ40นาทีอาจสัก8โล pace 500ถึงไม่เกิน530นะครับเพื่อที่ให้แบบร่างกายมัน recovery ไม่ให้มันตึงจนเกินไปเพราะมันเป็นวันที่ต้องลดเขาเรียกว่าอะไรลดความเข้มข้นลงใช่ไหม ส่วนวันพฤหัสนะครับ จะเป็นกระตุ้นให้กระตุ้นความเร็วและกระตุ้นพวกหัวใจและแต่ไม่ให้แบบพลังงานหมดก็เลยจะวิ่งน้อยนะครับอยู่ที่ผมวิ่ง 1,000 นะครับคูณ2ระหว่างพักอ่ะคือเป็น jog นะครับ jog 400นะครับส่วน pace อยู่ประมาณ pace 1,000 วิ่งอยู่ประมาณ3นาที10ถึง3นาที15นะครับ ต่อเซตนะครับ ส่วนวันศุกร์ที่จะไปบุรีรัมย์นี้ก็ เป็นเดินทางอาจจะต้องขับรถนะครับ เป็น travel เนาะเดินทางครับก็จะ ขับรถไปช่วงเช้านะครับแล้วก็ ช่วงเย็นถ้าไม่เหนื่อยมากจนเกินไปก็อาจจะไปเป็นแบบ recovery นะอาจจะจ็อกเบาๆเลยอาจจะไปเดินเล่นก็ได้เพราะผมชอบไปวิ่งอ่ะก็อาจจะไม่ได้วิ่งหนักอะไรแค่อาจจะไปเดินเดินหรือไปเดินดูสนาม ที่เราจะวิ่งเนาะอะไรเงี้ยผมก็มีความสุขแล้ว คราวนี้ส่วนวันแข่งเนี่ยก็ เต็มที่เลยอันนี้เป็นส่วนของ การเตรียมตัวหรือว่าการ taper ของผมใน7วันนะครับ ส่วนในเรื่องของการกินน่ะผมก็ยังกินเหมือนเดิมนะผมไม่ได้เป็นคนที่แบบดูแลเรื่องการกินอะไรแบบ fix อะไรมากขนาดนั้นนะครับก็กินเหมือนเดิมแต่ว่า ไม่กินเผ็ดซึ่งปกติแล้วก็ไม่กินเผ็ดอยู่แล้วนะครับไม่กินเผ็ดไม่กินของที่มันสุ่มเสี่ยงจะท้องเสียนะครับ ลดของทอดของมันอันนี้ผมก็ลดนะแต่ก็ไม่ได้ลดอะไรมากมากมายขนาดนั้นนะก็ ลดให้มันน้อยลงอ่ะแต่ไม่ได้ฝืนตัวเองจนเกินไปครับก็ยังคงกินเหมือนเดิมครับไม่ได้แบบเป็นเหมือนนักกีฬาอาชีพนะครับ แล้วก็ส่วนของที่เพิ่มมาก็ เป็นขนมปังนะครับขนมปังผมก็พยายาม นอกเนี่ยอันนี้คือนอกเหนือจากอาหารมื้อหลักนะคือผมก็พยายามกินขนมปังกินเรื่อยๆแหละ ก็กินไปกินไปครับเนี่ยว่างๆเนี่ยกินขนมปังเนี่ยครับ ขนมปังก็ ยี่ห้อที่ผมชอบนะผมชอบ ยี่ห้อนี้ ไอ้ขนมปังปอนขนมปังแผ่นนะครับ เป็นฮอกไกโดมิลครับผมว่ามันกินง่ายนะมันค่อนข้างนิ่มแล้วมันก็หอมนะครับ ของฟาร์มเฮาส์ครับ ผมก็กินไปเรื่อยๆแล้วก็ กล้วยผมก็กินทุกวัน กล้วยเห็นเขาบอกเพิ่มอะไรโพแทสเซียมใช่ไหมแล้วก็มีพลังงานด้วยนะครับ การตะคริวไหมผมไม่รู้นะจริงๆผมไม่รู้นะว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้างต้องบอกก่อนผมไม่ใช่โค้ชผมไม่ใช่แพทย์อะไรใช่ไหมแต่ผมก็พยายามกินแหละผมก็ดูมาผมก็พยายามกินเนาะแล้วก็อาจจะเป็นแบบมันหวานเซเว่นอย่างเงี้ย ก็ซื้อมากิน ในส่วนของวัน ถ้ารู้สึกแบบไม่มั่นใจผมก็จะอาจจะมีตัวช่วยเป็นไอ้พวกเนี่ย เป็นพวกแบบแร่ธาตุต่างๆนะอาจจะอมๆบ้างสักวันละเม็ดหรือว่าแล้วแต่ละกันก็พยายามกินมันนะครับ เพื่อให้มันปรับสมดุลเนาะว่ามัน เราซ้อมหนักใช่ไหมมันก็อาจจะแบบขาดบ้างหายไปบ้างครับก็อาจจะเติมให้มันแบบเต็มแต่ว่าไม่ได้กินอะไรเยอะนะครับแล้วก็เตรียมเอาไว้กินพวกก่อนวันแข่งด้วยผมจะกินด้วยตัวเนี้ย แล้วก็มีตัวเกลือแร่ก็อาจจะเติมด้วยนี่ เกลือแร่นะครับต้องขอบคุณเลยนี่ครับโพคารินี่ ได้มา ดื่มได้ทั้งปีเนี่ยครับ ต้องขอบคุณเลยนะครับ ส่งมาอีก1ปีแล้วนะครับ พยายามจิบแต่ไม่ได้ไปจิบเยอะนะเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะครับหรือว่าไตทำงานหนักครับ นี่เลยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเรื่องของการกินนะครับไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนเรื่องของรองเท้า ที่ผมใช้ตอนนี้ผมใช้อยู่เป็นคู่แข่งนะผมใช้อยู่3คู่นะครับก็จะมี Pro 4นะครับ แล้วก็มี โตเกียว 8แล้วก็มี โตเกียวเล ซึ่งจะสังเกตว่าเสื้อเวอร์ชัน2ของผมไหมสีเดียวกันเพราะอะไรเพราะผมไปซื้อไอ้ตัวนี้มาแหละลำบากให้ผมต้องทำเสื้อตัวนี้เพื่อที่ใช้มัน match ใช่ไหมใส่แล้วมันจะ match เนี่ยครับลำบากครับคู่นี้ครับ เสื้อตัวนี้ใส่ได้แล้วก็มี ตรงกลางลำตัวเห็นไหมครับเป็นสีนี่สีแดงตัวนี้ก็ใส่ได้เสื้อตัวนี้ออกแบบมาจากรองเท้า3คู่ผมเลยนี่ครับสีม่วงครับม่วงแดงนี่ครับไอ้แถบข้างๆเป็นสีนี้ครับแล้วส่วนของ Pro สีสีขาวนี่สีขาวผมชอบอยู่แล้ว สีขาวสีดำนี่เลยครับสีดำสีแดงอ่ะก็มีข้างลำตัวใช่ไหมข้างลำตัวมีสีแดงใช่ไหมเนี่ยสีแดงครับข้างลำตัวแล้วก็ตัวของโปรสี่อ่ะไอ้ด้านในอ่ะ มันจะเป็นสีเขียวๆถ้าทุกคนเห็นเนี่ย ด้านในไอ้ตัวเหมือนกับเป็นตัวกระดูกมันนะครับเนี่ย ตัวกระดูกมันเนี่ยครับเป็นสีเขียวเห็นไหม ซึ่ง3คู่นี้ รวมแล้วครับในเสื้อนี้ซึ่งพอใส่3คู่นี้มันก็ match กับเสื้อตัวนี้พอดี พอดีเลยดังนั้น ก็มาดูก่อนว่าผมจะเลือกคู่ไหนแล้วก็คู่ไหนมีคุณสมบัติยังไง Pro 4นะครับ Pro 4คู่แรกเป็นคู่ที่ผมใส่แข่งในปี 2025 นะครับซึ่งทำผลงานได้ดีเลยนะ แต่มันก็เป็นคู่ที่ คือใช้มา1ปีแล้วอะประมาณ300โลนะครับคู่เนี้ย โฟมมันผมเดาว่าโฟมมันอาจจะ มันก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรสภาพมันอาจจะแบบ มันอาจจะไม่คืนตัวดีเท่ากับคู่ใหม่ๆของปี 2026 ใช่ไหมดังนั้นน่ะคู่นี้ผมเลย ใช้เป็นคู่แข่งสุดท้ายในงาน บางแสน 21 นะครับคู่ตัวนี้นะครับซึ่งก็ ทำให้ไม่ผิดหวังเลยข้อดีของมันคือ1ผมมองว่าถ้าเทียบกับ3คู่นี้นะข้อดีของมันคือ มันค่อนข้างใส่ง่ายแล้วก็ balance นะครับเราใส่แล้วใส่หล่อสุดละคู่นี้หล่อสุดละ match กับชุดก็ง่ายด้วย ใส่สบายครับไม่กัดด้วยครับใส่สบายก็ใส่แต่ถามว่ามันจะเด้งสู้2คู่นี้ได้ไหมผมมอง ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมมองว่ามันเด้งสู้ไม่ได้อาจจะเกิดเพราะว่ามันแก่แล้วใช่ไหมมัน300โลครับผมก็มองว่ามันเด้งสู้ไม่ได้ครับข้อเสียคือ มันไม่ระบายน้ำคือไม่ระบายน้ำแบบสุดๆเลยคือถ้าเข้าไปน้ำขังแน่นอนนะคู่นี้ มีอะไรอีก ก็ไม่มีแล้วผมว่าก็โอเคนะต่อไปคู่นี้น่าจะเอาไว้ใส่ในงานที่อาจจะไม่ได้จริงจังหรือว่าใส่ tempo อะไรเงี้ยเอาไปเป็นคู่ซ้อมนะครับหรืออาจจะเป็นคู่แข่งบ้างบางรายการที่แบบอยากจะใส่จริงผมก็ชอบนะ Adidas นะครับ ชอบมากๆด้วยครับ ต่อมา เป็น โตเกียวเอท โตเกียวเอทสีแดง สีแรกเนาะ คู่นี้ เอาข้อดีก่อนเลย ข้อดีที่ข้อในความคิดของผมนะ ข้อดีคือ ใส่ง่ายครับ มันใส่ง่าย มันวิ่งง่ายครับ วิ่งแล้วเสียงดังปักปักปักด้วยนะ เกาะพื้นดีมาก คือตัวนี้คือเกาะพื้นดีมาก ผมไปลงงานแรกที่ใช้เลยไม่ได้จูนไม่ได้ลองอะไรนะ ผมไปผมก็ใส่เลยครับ คือมาถึงใส่ได้เลย คือไม่กัดไม่อะไรครับ ระบายน้ำแบบ ระบายน้ำที่สุดอะถ้าทุกคนเห็นอะดู เห็นไหม มันบางขนาดเห็นนิ้วผมเลยเห็นไหมเนี่ย บางมากครับ ยังไงคู่นี้เรื่องระบายน้ำคือกินโปร4สุดๆครับ ข้อดีข้อหนึ่ง <laughs> ที่ มันดีกว่า คือก็อย่างว่าเนาะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่อะน้ำหนักครับ จาก เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรเรื่องของสเปคอะผมไม่แม่นนะเพราะผมไม่ได้ไปนั่งอ่านเนาะผมส่วนใหญ่ผมก็ใช้ความรู้สึกเอา ตัวนี้ผมคิดว่าประมาณ160ถึง170กรัมอะต่อข้างนะ ส่วนของโปร4อะผมว่ามันประมาณ200ประมาณ200กรัมนะต่อข้างดังนั้นน่ะ เนี่ย จับไปก็รู้เลยนะครับ คือจับไปรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเบากว่า เบากว่าตัวเนี้ยหนักกว่า มาดู ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันวิ่งง่าย มันไหล มันอะไร มันสำหรับคนที่ ผมเป็นคนที่ ก้าวขาไม่ค่อยยาว แต่ทำไมผมเลือกเอท มันก็เหมือนสวนทางใช่ไหม คือบางทีอ่ะ ธรรมชาติเราก้าวไม่ค่อยยาว เราไปเลือก คู่ที่มันเด้งไกลอ่ะ มันทำให้ท่าวิ่งผมเปลี่ยน แล้วมันทำให้พวกน่องพวกกล้ามเนื้อผมอ่ะมันปวดใช่ไหม ผมก็เลยรู้สึกว่าผมใส่คู่เนี่ย ผมสบายครับ เหมือนมันไหลไปเรื่อยก็เคาะเคาะไปเรื่อยเบาๆเด้งๆ ไม่ได้เด้งมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ก็คือก็ยังคงเด้งกว่านะ คู่นี้ก็ยังเป็นคู่ที่ผมจะใส่แข่งนะครับ เดี๋ยวรอดูงานว่าจะใส่ไปงานไหนบ้าง ข้อดีอีกก็คือมันค่อนข้างที่จะ balance นะครับ หมายถึงว่ามันไม่ค่อยยวบมันลงแล้วมันก็ไม่ค่อยดิ้นน่ะ คู่นี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยดิ้นนะ ส่วนตัว เนี่ยไม่ค่อยดิ้นนะครับ พอพูดถึงเรื่องดิ้น มาดูไอ้ตัวนี้เลย ทำไมผมถึงว่าไอ้นั่นมันดิ้นมัน balance ตัวนี้ เป็นตัวที่เบาที่สุดอ่ะข้อดีเลยคือเบาที่สุด แล้วก็ผมมองว่ามันสับขาง่ายสับคือแบบจังหวะ sprint จังหวะสับขาต้องคู่นี้เลยครับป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 ับคือถ้าเกิดมาวัดกัน100 เมตร sprint เข้าเส้นชัยอ่ะผมว่าเอาคู่เนี้ย สับง่ายมากแล้วสับแล้วเด้ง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 แล้วไม่เป็นภาระครับคือข้อดีคือไม่เป็นภาระแต่ข้อเสียคือ คือด้วยโฟมมันนิ่มอะครับโฟมมันนิ่มแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าโฟมมันจะไม่ค่อยแบบยาวใช่ไหมไม่ค่อยเต็มแผ่นเท่าไหร่อ่ะมันทำให้ balance ของมันอ่ะเวลาลงอ่ะเนี่ย มันบิดบิดนะครับโฟมแล้วโฟมมันถ้าสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับเห็นรอยเนี่ย ผมวิ่งแล้วผมล้มในด้วยครับคู่นี้คู่อื่นก็มีบ้างนะแต่คู่เนี้ยล้มจัดๆเลย ด้วยอาจจะเป็น มันเล็กกว่าไหมไอตัวเนี้ยพื้น หมายถึงความกว้างของฝ่าเท้าอ่ะมันเล็กกว่าไหม ก็ไม่รู้นะแต่ด้วยโฟมอ่ะผมมองว่าโฟมตัวเนี้ยมันนิ่มมันเป็นFF Leap ใช่ไหมเนี่ยทั้งอันนะครับซึ่งมันจะมีความนิ่มกว่าไอตัวที่มันเป็น FF Turbo มั้งโฟมเก่าเขาอะครับเนี่ยไอตัวถ้าเป็นตัวสีแดงอะจะเป็นโฟมเก่าใช่ไหมอยู่ด้านล่างอะมันเลยทำให้มันประคองทรงหรือว่าประคอง shape ของโฟมหรือว่ารองเท้าได้ดีกว่าตัวนี้ซึ่งตัวนี้พอลงไปแล้วแบบดิ้นนะครับมันดิ้นปั๊บปั๊บปั๊บดิ้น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 อย่างเดียวครับ จึงทำให้เวลาวิ่งอะครับมันต้องเก่งข้อเท้าข้อเสียนะมันต้องเก่งข้อเท้าแล้วก็บางทีมันอาจจะเจ็บเอ็นร้อยหวายไหมอันนี้ส่วนตัวเลยนะผมอาจจะมีอาการเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ข้อดีคือมันเบากว่าตัวนี้อีก เบากว่าตัวนี้ถ้ารู้สึกว่าอาจจะ130 140มั้งตัวนี้อาจจะ160 170ใช่ไหมตัวนี้อาจจะดึงลงมาอีกประมาณ20-30 กรัมทำให้ตัวนี้ ไม่เป็นภาระผมเลย มันไม่เป็นภาระเลยนะครับ คราวนี้ คู่ที่ผมจะเลือกใน การแข่งของ บุรีรัมย์ 21K ของที่จะถึงในอีกไม่กี่วันนี้ผมจะเลือกคู่ไหน คู่ที่ balance วิ่งง่าย safe zone ปลอดภัยหรือจะลองวัดใจกับคู่ที่เบา แล้วก็ดิ้นเหลือเกินมีความเสี่ยงแต่ว่าผมมองว่าคู่นี้แรงกว่านะเด้งกว่าด้วยนะเบากว่าด้วยนะ หรือจะ safe อะไรเอาคู่ไหนดี random แล้วกันครับ random แล้วกันครับถ้าเกิดคู่ไหนมัน คู่ไหนเขย่าแล้วมันไม่หล่นจากมือผมอะแสดงว่าผมเลือกคู่นั้น หลับตาด้วย ผมเลือกคู่นี้ครับทำไมเลือกคู่นี้เพราะบุรีรัมย์ปีนี้ผมอยากเสี่ยงไปเลยครับผมอยากวัดไปเลยครับว่า ใส่คู่นี้ตัวเนี้ยตัวแพงสุดของ ASICS เนี่ยเบาสุดของ ASICS เนี่ยแล้วก็เด้งกว่าเอทเนี่ยครับ จะเป็นยังไง แล้วก็ทำไมถึงเลือกคู่นี้อีกเหตุผลหนึ่งคือ ผมมีปัญหาเรื่องเป็นตะคริวเพราะผมวิ่ง 21K ผมเป็นตะคริวบ่อยถ้าเจอเนินเจออะไรอ่ะผมเป็นตะคริวบ่อยซึ่งบุรีรัมย์ ช่วงหลังอาจจะประมาณ2โล2โลมั้ง2โล3โลก็เริ่มเป็นเนินละเนินซึมๆจนเป็นเนินที่ขึ้นไปเพื่อจะเข้าเส้นชัยใช่ไหมผมมาเป็นตะคริวอยู่ตรงนั้นน่ะ2ปีละ2ปีละ ผมก็เลยหวังว่านี่ไอ้คู่เนี่ยที่มันจะไม่เป็นภาระด้านน้ำหนักอ่ะมันจะช่วยผมไหม มันอาจจะช่วยผมไหมที่จะทำให้ผมไม่เป็นตะคริวครับ ผมเลยเลือกคู่นี้ครับ ซึ่งจะไปวัดเลยครับ แล้วก็วิ่งใส่สุดแน่นอนครับ แล้วก็เป็นงานเขาเรียกว่าอะไรงานจะจริงจัง race A สุดท้ายของ season นี้แล้วกันของฤดูหนาวเนาะแล้วเดี๋ยวจะเป็นฤดูร้อนก็ off season กันไปนะครับแล้วค่อยเริ่มกันใหม่ เป็นคู่นี้แน่นอนครับ ส่วนเพื่อนๆเลือกคู่ไหนครับ ลองคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันจาก 3 คู่นี้ของผมก็ได้หรือจะเสนอก็ได้ผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้ในวันที่ผมจะไปแข่ง คิดว่าคู่ไหนครับ ที่เพื่อนๆจะเลือกครับ เดี๋ยวลองบอกผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ <laughs> ลองหัดถ่ายครับ ลองหัดถ่ายดูเนาะลองมา เลือกรองเท้าลองมาบอกวิธีการเตรียมตัวการซ้อมการ taper แล้วก็เรื่องของการกินนะครับ เรื่องของการกินของผมนะ ก็กินไปครับ อร่อยนะลองไปกินดูครับ คือสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที ที่บุรีรัมย์เลยนะครับ ใครเจอก็ทักทายผมได้นะ ผมดีใจนะที่เจอกันนะครับ สำหรับนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดติดตามผมด้วยนะ ตอนนี้ผมอยากให้ถึง 1,000 อ่ะ ตอนนี้มันประมาณ 900 แล้วยังไงก็อยากให้ถึงสัก 1,000 นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับสำหรับนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ